โอเคนะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมเชนกับช่องอาคาราตอมแซด Channel นะครับ นี่เลยครับ เนี่ยตามชื่อดิสเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น
เอาแล้วนะขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ
Minecraft MC กับกรนะครับ
วันนี้เราอยู่กับใครครับ
กรเขาอัดคลิปนะ ก็ไป
นะครับ
ไปโปรโมทช่องเขาได้นะ
เปิดไมค์สิครับ คุณครับ
เดี๋ยว
คุณเงียบเลยครับ
เป็นไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ
อ้าว
มาแล้ว
เออรอตั้งนั้น
มาแล้ว ได้อะไรได้อะไร
ด่าอะไรอะ
double นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
double นะ double นะ
นาโบใช่ปะ
อืมมาด่าน นี่ด่านแรกเลยโครับโครับด่านแรกด่านแรก
ตรงไหนวะ อ่ะสี่สี่กำลังไปกำลังไป
รู้สึกกับคิดว่าตาแรกเราจะชนะไหมครับ <laughs> ตาแรกเราชนะไหมครับ
เข้าเข้ายังเข้ายัง
เข้าตั้งนานแล้วเนี่ยทำไมเขาไม่เห็นนายวะ
ด่านด่านสองได้ปะด่านสองได้ปะด่านแรกเต็ม
เอานี่ไงนี่ไงเขาเห็นแล้ว มาสีสีเขียวสีเขียวสีเขียว สีเขียว ไอ้ก้อนสีเขียว
อะไร skin ไม่โผล่
สีเขียว สีเขียวไอ้ก้อนไม่ต้องไม่ต้องห่วง
นั่นอะ
skin แล้วสีเขียว
เขียวใช่ปะ
เออ ด่าอะไรวะเนี่ย
ผมขอเล่นแบบไม่ขยายจอนะครับ ว่า อืมไม่ชินลูกตา
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เดี๋ยวผมก็
แหนกจังไอพี
ก็ใครที่อยากเล่นนะครับ
เอง
ผมก็ผมก็มีตัวเกมเป็นแบตมอดนะครับ อือฮึ ใครที่จะไปหาแล้ว
อืมอืมแล้วอืม
ไม่สน
คุณไม่ได้ยินเลยเว้น ไอเพชรมันมันไม่เด้งแหละไอเพชรอ่ะเชน
แล้ว ไม่ได้เงิน
เออแม่งสามสิบตลอดเลยเว้น
อีเวนต์
พัดบิดไม่ได้อ่ะพัดบิดแล้วตกแน่นอนเขาบอกเลยแหลก
เอาจริงดิ
อืมแหลก
เพชรอยู่นู่นก่อน
ใช่เว้น
อะไร
แหม
โอ๊ย
เรือแตกเหรอ
แยกดิเอ้าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูกูรอดกูรอด
เฮ้ย
เฮ้ยกูรอด
อะไรวะเนี่ยเพิ่งเข้ามาเองไอ้เว้น เออออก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 
เฮ้ยอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก
กดเพลงเกณฑ์กด เอาออกแล้วอ่ะ
กูยังรอดกูยังรอด
กดเพลงเกณฑ์กดรูปกระดาษ
อุ้ยมีสองตัวมีสองตัว แตกหนึ่ง
นี่ไง มาปะ
แตกสอง
เสียงเมาส์ดังจังวะ
ทุกคนครับ นี่กูด่ากูขายคลิปมันเนี่ย นี่ขนาดกูแหลกเลยนะเนี่ย
เชนเข้ามาเร็ว เออ
กูยังเล่นไม่จบเลยมั้ง
เขาเริ่มตามใหม่ไปละไอ้นึงนะ
เล่นไปก่อนเลย
เขาเริ่ม
วุ้ยวุ้ยวุ้ยโอ้โห
นะเขาเริ่มตาม เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเล่นบิวเบเทลรอละกัน
มามามา
คุณเพียงเขาวันนี้ผมก็จะจะจะตั้งชื่อแล้วครับผมผม
ไม่เป็นไรก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเล่นจบแล้ว นะเดี๋ยวเรา
มามาเล่นบิวเบเทลเลยเชนมาเล่นบิวเบเทลเลย
เยอะเทินใช่ไหมโอเค
เออ
ทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะมาโชว์ skill การสร้างของผมนะครับว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับ นี่ double double อ่ามาด่านแรกเลย double ด่านแรก
แต่ว่า
ใช่
เข้าละ รับ
เออมันมีให้ลงนี่ด้วยนะปีก แต่ผมขี้เกียจลงครับ Slender Man ส่วนอันนี้ก็นี่นะครับก็ดูได้ว่ามันเป็นยังไงครับของผมก็มีตรงนี้
อืม
เราตอนนี้ทีนี้โหลดไม่ได้
นะ
ส skin เรามันไม่ขึ้นอ่ะไม่รู้เป็นไรลง
ตอน ตอน ตอนท้าย
skin ละ
เออก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์กันด้วยนะครับผม
เสียงเมาส์ผมอาจจะไม่ดังนะครับตอนนี้ผมจะคลิก เพราะเสียงเมาส์ผมมันบัง
อย่าลืม ใครที่ดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป
อย่า dislike สองร้อย
ที่เลขสองร้อย
dislike สองร้อย
ไลค์หนึ่งไลค์หนึ่งไลค์สองไลค์สองไลค์สองหยอกหยอก
ไลค์สอง dislike สองร้อย บอกดิเช่นถึงสองร้อย
จ้ะ
dislike กูเปิดกล้อง
สองร้อยนี่เลยกูเปิดกล้อง
ถึงสองร้อย dislike กูเปิดกล้อง ถึงสองร้อย dislike กูเปิดกล้อง
เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะ
ถึงหนึ่ง
support ช่องกรนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปมีการ support ช่องนะครับ เออ
เราจะมีสปอนเซอร์เข้านะครับสปอนเซอร์ชื่อว่าสปอนเซอร์นะครับ
พรฮับไอ้ไม่ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เว็บเว็บนี้มันเราชอบดูนะเว้ยเว็บเนี้ยชอบ
ไอเวน
อย่าง
มามาสร้างเลยครับ
กล่อง กล่องแล้วช่างกล่อง
กล่อง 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 ทำเป็นกล่องสมบัติ
เฮ้ยเดี๋ยวเราเราอัดอยู่ไหมเนี่ยเอออัดอยู่
อัดอยู่อัดอยู่
เออทำกล่องสมบัติ มีมีกัญชา มีกัญชาไหล
กัญชากัญชาปัญญาวิเศษ
ชาไม่เสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสร้างให้ เขาสร้างฉากเหมือนเดิมนะ
โอเคเขาสร้างกล่อง
สร้างเลย สร้างฉากฉากเราต้องมีน้ำทะเล
เออว่ะ สร้างแบบกล่องแบบกลางทะเลอย่างเงี้ยเออ
ทุกคนครับ ผมจะต้องขออภัยกับคุณผู้ชมทุกท่านที่ไม่ค่อยชอบใช้โปรแกรมขี้โกงผมจะใช้มีปัญหาปะผมจะใช้ macro ในการสร้างนะครับ มีปัญหาไม่อยากใช้อ่ะ
ก่อนครับ ใครที่อยากไปดูช่องเพื่อนผมครับไอกรนะครับก็เดี๋ยวมี ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลย
ลิงก์ ลิงก์
นะครับ Discord ด้วยเออ Discord เดี๋ยวผมจะมี
ลิงก์กูต้องการลิงก์
Discord ให้ด้วย
นี่ขอตูนะไม่ใช่นี่ขอมึงนะเออโอเคนะ
Discord ตัวไอ้สัตว์
เอาไอ้เว้น
ช่องกูนะเว้ย
โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก เออมึงก็ลงที่ขอดกูได้
เออเดี๋ยวกู กูขอลงแค่อืม Discord มึงแล้วกันส่วนกลุ่มมึงกูไม่ลงกูจะลงกลุ่มกูด้วย
กลุ่มอะไรวะกลุ่มหออะไรอะไร
กลุ่มอาคาราตอมมือ เข้ามากันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวหนึ่ง สมาชิกครบหนึ่งร้อยเดี๋ยวจะมีกิจกรรมด้วยนะครับ
กิจกรรมแจกเงินสองบาท
กิจกรรมแจกยศเออ
รถอะไรอ่ะ
ใครโชคดีก็ได้ วี พี ไป วี พี วี พี
น่า
เอ้ยไม่ดีกว่า Special Special Special
โอ้โหมีเยอะ เราเราไม่เห็นชื่อเราในขอดีกว่าเดี๋ยวไม่แอดเรามาเต็มเลย เดี๋ยว
ไม่เป็นไร
เฮ้ยกูมีคนดู ขอคิดก่อนนะ อ่ะนะคุณผู้ชมขอขอเปิด auto click เพิ่มความสบาย เปิด auto click เชนอยู่ปะดิ
อยู่อยู่อยู่
auto click เร็วไปเร็วไปเร็วไป เร็วไปเร็วไป เร็วไปเร็วไป auto click auto click อย่าแต่คลิกเลยนะแม่ auto click
เหรอ
อืม auto click อะ คุณผู้ชมดูคลิกผมครับหกสิบสามคลิกจริงๆผมจะได้คลิกธรรมดาผมได้แค่สิบหกสิบเจ็ดเองนะ
รู้ไหมเดี๋ยวว่ากูสร้างนานแค่ไหนเนี่ย
สร้างอะไรวะ
เป็นเป็นชาติเป็นชาติ
ยังไม่ได้ดูเลย สร้างใหญ่ทำอะไรวะ
<laughs>
อาถามตรงจะสร้างใหญ่ทำไม
เอกลักษณ์ไง
อืมเอกลักษณ์เออ เขาจะอยู่เอกลักษณ์ เวนน้ำน้ำไหลเชนน้ำน้ำเชนน้ำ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 
<laughs>
น้ำน้ำน้ำไหล น้ำแตกเชนน้ำแตกน้ำแตก
แตกใน
เดี๋ยว ไม่สวยเลย
ไม่รู้อ่ะแสงงัว
มึงสร้างอะไรไม่ค่อยสวยว่ะเพื่อน
กุญแจก็โง่ไป เอา
ทุบแม่งสร้างไม่สวย เป็นไรอะ
เปล่า
โอ้ชอบครับมันบ้าไปแล้วครับอืม มันบ้านะคะวันนี้ มันเป็นบ้าอะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับ โอ๊ยปวดแขน แล้วเขาเอาเดมอนกบทีหลัง ผมปวดแขนนะครับแขนผมจะหักนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
เฮ้ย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 
ทันทันทันหนึ่งวินิตหนึ่งวินิต
ทำเป็นเพชรด้วย
ดูเราเรา เขากำลังหยิบเพชรอยู่เลยไม่ได้โกงอย่างเดียวหรอก
ไม่ต้องไม่ต้องทำทองกับเพชร
อืม เดี๋ยวนี้ปลดจุดทองปลดทอง
อย่าให้มันเห็นด้วย
อย่าให้เขาเห็นข้างในก็พอละ
ไอ้ก่อน รอไว้นะรอไว้ อืม
สามสิบวิแล้ว
กูหา ไปดิ เออเออเอออันไหนวะ อืมเออ ผู้ผู้ผู้มา โอเคนะครับผู้คนเสร็จแล้วครับ
เพชรข้างหลังอ่ะไม่ติดอ่ะข้างหลัง
มันบั๊ก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทันเฉย เกือบไม่โอ้โห
เออ อะไรเนี่ย
เฮ้ย
super poop สร้างเสร็จเอา super poop เลย
ครับทุกคน โอ้ เดี๋ยวผมมาดูก่อน
มันเหลือรูอ่ะเชน
อืมมันเหลือเรือนิดเดียว
เออเอ่ม what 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 is this
โอ้ยโอ้ย
this the fuck is that shit man
หืม
what the um beauty สร้างได้แค่นี้เหรอ
อ๋อมันไม่ใช่กล่องสมบัติไง มันคือกล่องไม่ใช่กล่องสมบัติ เราผิดโจทย์แล้วว่ะ
เออว่ะไม่เป็นไรหรอก เราแต่เราก็ยังสวย
แต่อันนี้แม่งสร้างเหมือนกล่องสมบัติเลยว่ะ
เราเนี่ยแหละเหมือนที่สุดแล้วกล่องสมบัติอ่ะ
<laughs> ใช่ เพื่อนเราคือโจรใต้เว้ย
เออโจรใต้เดี๋ยว yellow
ไหนวะ
เออกระตุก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 
โอ้มีตัวอย่างว่ะโอ้ไม่เย่เย่เย่
อืม
กันนี้ไม่รู้ว่าจะจะหมดเลยเนี่ย
อืมอืมอืม เย
เราได้ที่
้
เฮ้ยเราได้ที่หนึ่ง
ก็ใช่ไง <laughs> แล้วว่ามันจะไม่รู้
มันไม่ใช่กล่องสมบัติเลย
นี้
ว้าว สำหรับวันนี้นะครับ
อืม
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอ่าอาจจะมาช้าๆกันนะครับบ๊ายบายครับซ้ำด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด
นะครับ บ๊ายบาย
sub กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบาย
ครับ
เจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.